คือกลุ่มขอนแก่นรักสถาบัน ในวันพรุ่งนี้จะมีการจัดเสวนาในหัวข้อเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์กับสังคมไทย สวัสดีครับพี่น้องครับ ขณะที่ผมอยู่ที่โรงแรมโคสะจังหวัดขอนแก่นครับพี่น้อง ซึ่งเป็นสถานที่จัดเสวนาในวันพรุ่งนี้ที่เราจะเริ่มต้นเวลาบ่ายโมงตรงเป็นต้นไป น่าจะถึงเวลาตั้งแต่บ่ายโมงถึงสี่โมงเย็น ผมเข้ามาในโรงแรมโคสะขอนแก่นแล้วประทับใจมากนะครับพี่น้อง เลยถือโอกาสอยากจะไลฟ์ให้พี่น้องได้เห็นบรรยากาศที่โรงแรมโคสะขอนแก่น ผมได้ถามกับคนในพื้นที่ถามกับพี่น้องประชาชนที่อยู่ที่นี่ถามว่า ปกติแล้วเนี่ยภาพต่างๆเหล่านี้เป็นภาพนี่เป็นอย่างไรบ้าง คนในพื้นที่ที่อยู่ในโรงแรมโคสะบอกว่าเป็นภาพที่ทางเจ้าของโรงแรมเนี่ยเขาติดตั้งเป็นประจำอยู่แล้ว เพื่อให้ แขกที่มาพักที่โรงแรมแห่งนี้เนี่ยได้ได้รับชมเห็นความงดงามของศิลปะ ซึ่งเป็นภาพวาดนะฮะเห็นแล้วผมอดไม่ได้ที่จะไลฟ์ให้พี่น้องเห็นบรรยากาศของล็อบบี้โรงแรมโคสะขอนแก่น ซึ่งเป็นภาพของในหลวงรัชกาลที่เก้าภาพของสมเด็จพระเทพหลายๆภาพที่พี่น้องเห็นนะครับก็เลยถือโอกาสเนี่ยไลฟ์ให้เห็นให้พี่น้องเห็นบรรยากาศของล็อบบี้โรงแรมโคสะขอนแก่นที่แสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อ สถาบันพระมหากษัตริย์ของเราฮะก็เลยถือโอกาสให้พี่น้องได้เห็นบรรยากาศนะครับนี่คือ ล็อบบี้ครับของโรงแรมโคสะขอนแก่นนะฮะ ซึ่งเป็นสถานที่จัดงานเสวนา ของพี่น้องชาวขอนแก่นเป็นเจ้าภาพเชิญพวกเรามานะฮะ คือกลุ่มขอนแก่นรักสถาบัน ในวันพรุ่งนี้จะมีการจัดเสวนาในหัวข้อเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์กับสังคมไทยซึ่งได้ได้ประสานผมมาเป็นหนึ่งในวิทยากรและเท่าที่ทราบก็มีการประสานท่านอาจารย์ดรอานนท์ และมีการประสานท่านอาจารย์ดร ณัฐพร โดยเฉพาะอาจารย์ณัฐพรมาพร้อมกันฮะอาจารย์บอกว่าอาจารย์เตรียมคดีไว้เยอะเลยที่จะเล่าให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบเพราะฟ้องไปหลายคนนะ ฟ้องทั้งยุบพรรคก้าวไกล ฟ้องทั้งอาจารย์ชาญวิทย์ ฟ้องหลายๆคนนะที่มีบทบาทในช่วงนี้ที่เข้าข่ายผิดกฎหมายอาจารย์ณัฐพรก็บอกว่าจะมาเล่าให้กับพี่น้องประชาชนชาวขอนแก่นแล้วก็พี่น้องที่ติดตามไลฟ์ได้รับชมในวันพรุ่งนี้ นี่คือบรรยากาศโดยทั่วๆไปครับพี่น้องครับที่ล็อบบี้ของโรงแรมโคสะจังหวัดขอนแก่นจึงอยากจะย้ำเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวขอนแก่นนะฮะพี่น้องประชาชนชาวขอนแก่นพี่น้องในพื้นที่ใกล้เคียงกับจังหวัดขอนแก่นพรุ่งนี้ผม หมอวรงค์ครับในนามของพรรคไทยภักดี อาจารย์ดรอานนท์ จากนิด้า อาจารย์ดรณัฐพรโตประยูรมือร้องอันดับหนึ่งของประเทศนะ ก็จะมาร่วม เป็นวิทยากรในการเสวนาในหัวข้อเรื่อง สถาบันพระมหากษัตริย์กับสังคมไทย ที่เราจะสื่อสารให้กับประชาชนคนไทยทั้งประเทศได้เข้าใจถึงบทบาทที่สำคัญว่าทำไมประเทศไทยจะต้องมีสถาบันพระมหากษัตริย์ จึงประกาศเชิญชวนพี่น้องครับพรุ่งนี้เวลาบ่ายโมงตรงเป็นต้นไปณโรงแรมโคสะแห่งนี้จังหวัดขอนแก่นครับและพี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัดนะไม่ว่าจะอยู่ในพื้นที่ไหนสามารถรับชมการไลฟ์ ผ่านเพจของผมเองฮะก็คือเพจวรงค์เดชกิจวิกรมทราบว่าทราบข่าวว่าพรุ่งนี้จะมีหลายส่วนติดต่อมาเหมือนกันว่าจะมาขอไลฟ์ที่นี่ผมบอกโอเคไม่มีปัญหาฮะและถือโอกาสเชิญชวนพี่น้องประชาชนที่ต้องการเข้าใจข้อเท็จจริง หลายคนอาจจะมีความไม่เข้าใจต่อสภาพความเป็นจริงทางสังคมปัญหาทางการเมือง น้องๆนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นเราอยากจะเชิญชวนฮะจะได้มาเข้าใจในข้อเท็จจริงของบริบทสังคมไทยว่าอะไรคือปัญหาของสังคมที่เราจะต้องแก้ไข ก็เลยถือโอกาสให้พี่น้องได้เห็นบรรยากาศและทักทายพี่น้องด้วยครับแล้วพรุ่งนี้บ่ายโมงเราเจอกันนะครับทางเพจผมนะครับวรงค์เดชกิจวิกรมครับโอเคครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ถ้ามีใครสั่งเธอให้หยุด หายใจ ขอได้โปรดเอาชีวิตฉันแทนเธอ ได้ไหม จะไม่ยอมให้ใครคิดพรากเธอไป ฉันยอมตายแทนได้ถ้าเป็นเธอ เราจะผ่านมันไปด้วยกัน แม้ว่ามันจะไม่มีวันพรุ่งนี้ ฉันจะโอบกอดเธอไว้ทุกนาทีทุกลมหายใจ ที่มี ไม่ห่างเธอ จับมือฉันไว้ จ้องตาฉันไว้ ให้นานเท่านาน จนเราก้าวผ่าน วันคืนอันโหดร้าย กอดคอฉันไว้ หลับตา ให้เห็น เรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ จดจำทุกสิ่ง ที่ดีที่สุด ในหัวใจ ไม่ปล่อยเธอให้จากไป เราจะผ่านมันไปด้วยกัน แม้ว่ามันจะไม่มีวันพรุ่งนี้ ฉันจะโอบกอดเธอไว้ทุกนาที ทุกลมหายใจ ที่มีไม่ห่างเธอ จับมือฉันไว้ จ้องตาฉันไว้ ให้นานเท่านาน จนเราก้าวผ่าน คืนวันอันโหดร้าย กอดคอฉันไว้ หลับตา ให้เห็น เรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ จดจำทุกสิ่ง ที่ดีที่สุด ในหัวใจ จับมือฉันไว้ จ้องตาฉันไว้ ให้นานเท่านาน จนเราก้าวผ่าน คืนวันอันโหดร้าย กอดคอฉันไว้ หลับตา ให้เห็น เรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ จดจำทุกสิ่ง ที่ดีที่สุด ในหัวใจ ไม่ปล่อยเธอให้ จากไป ไม่ปล่อยเธอให้จากไป ไม่ปล่อยเธอ ให้จากไป